สวัสดีครับผม อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ พามาดูไก่ต่อครับ อีกตัวหนึ่งอนาคตพ่อพันธุ์ครับตัวนี้ สวยครับ เสียงดี อันนี้ตัวเมียครับ ว่าจะฝึกเข้าป่า นี่ครับทุกคน นี่ครับ <coughs> สวยครับตัวนี้ สีก็จะออกเข้มๆหน่อย ตบปีกแรงครับตัวนี้ ตบปีกแรง ว่าจะเข้าป่าวันนี้แหละครับทุกคน พาออกป่า ดูดิว่าจะเป็นยังไง เราจะเห็นหน้าไก่ป่าหรือเปล่า ห้าวครับ ฝึกเชือกไว้แล้ว เอาฝึกป่าไว้ เคยเอาฝึกป่าสองครั้งครับเนี่ย เริ่มเป็นป่าแล้ว เดี๋ยวต้องลองดู คอยฟังเสียงขันครับทุกคน ไม่ขันเลยทุกคน อากาศร้อนครับหอบ เนี่ยแต่เข้าป่าขันดีครับทุกคน อัดปีกแน่น ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนคลิปนี้ ไก่ต่อเหล่าเพชรพญาไพรครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตัวนี้อนาคตพ่อพันธุ์เลยครับ ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน คลิปนี้ สวัสดีครับ